Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กันกับ Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาหากล่อง Luxury Chest นะครับ มันเป็นกล่องทองระดับสูงสุดนั่นเองนะครับ ซึ่งผมไปเจอ quest นี้เนี่ยตอนที่ผมวิ่งหาไอ้บันทึกนี้นะครับ เนี่ยหาเศษบันทึกนี้นะครับว่าถ้าหาครบแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะครับ ผมอยากรู้ก็เลยวิ่งเล่นหาดูนะครับ จนผมวิ่งมาถึงบริเวณนี้นะครับ ด้านซ้ายสุดของ map บนสุดตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อน teleport มาแล้วก็กระโดดวิ่งมาตรงปลายนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีเป็นโดมไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ครอบเต็นท์อันนี้อยู่นะครับ เราจะไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาแก้ puzzle ตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่ง puzzle ตรงนี้เนี่ยไม่ยากนะครับ เพราะว่าแต่ละกล่องเนี่ยมันไม่เชื่อมต่อกันนะครับ ก็คือเราตีกล่องไหนมันก็หมุนแค่กล่องนั้นกล่องเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตีทีละกล่องเลยนะครับ ให้มันหันหน้าไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับ
貴族たちの古いしきたりなんてみたいに
เมื่อเราแก้ puzzle ได้เสร็จเนี่ย
何百条きたりを暗記させられても
โดมไฟฟ้าตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ
本気にしなくていいから。
ซึ่งในนี้เนี่ยมันไม่มีของอะไรเลยนะครับ มีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือตรงนี้นะครับ เป็นข้อความที่สูญหายนะครับ หลังจากมาอ่านแล้วเนี่ยมันจะมีคำใบ้บอกเราอยู่นะครับว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาได้ขึ้นเกาะนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าลงใต้ตั้งค่ายตามกระดูกงูและบุกโจมตีนะครับ ซึ่งคำใบ้ในข้อความนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ขึ้นเกาะมุ่งหน้าลงมาทางใต้ก็คือลงมาด้านล่างนะครับผมแล้วก็ตั้งค่ายตามกระดูกงูนะครับ กระดูกงูเนี่ยมันเลื้อยลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยซึ่งค่ายเนี่ยผมก็เดาว่ามันเป็นแคมป์ค่ายทหารเล็กๆนะครับ ตามกระดูกงูผมก็เลยมาหา ซึ่งมันจะมีจุดนี้นะครับผมแล้วก็จุดนี้นะครับผมเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หาสองจุดตรงนี้ไม่เจอนะครับ แล้วผมก็วิ่งหาไปทั่ว จนผมมาเจออยู่ตรงนี้นะครับ เป็นพิกัดต่อไปก็คือเป็นหลังคาสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อน teleport มาใกล้ๆแล้วก็วิ่งมาตรงจุดนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ เมื่อมาถึงบริเวณนี้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแคมป์แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมี monster ทั่วไปตามทางแล้วก็อยู่ตามแคมป์นะครับ ก็กำจัดให้หมด แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ มันก็จะมีข้อความที่สูญหายใบต่อไปอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อเรากดอ่านไปสักนิดนะครับ มันก็จะบอกว่าต่อไปนะครับ เขาจะย้ายไปทางตะวันตกเฉียงใต้ และจะตั้งค่ายบริเวณหน้า Serpent Head นะครับ เหนือใต้ออกตกนะครับ Serpent Head ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเขาจะตั้งค่ายเนี่ยบริเวณแถวๆนี้นะครับ ก็ให้เรา teleport มาแล้วก็ลองมาสำรวจแถวๆหัว Serpent Head ตรงนี้ดูนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราบินมาถึงแล้วเนี่ยบริเวณโครงกระดูกหัวงูตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเป็นแคมป์ลักษณะเหมือนเมื่อกี้นะครับ เมื่อเราบินมาถึงแล้วก็มาสำรวจแถวๆนี้นะครับ เมื่อสำรวจไปแล้วบริเวณนี้เราก็จะเจอข้อความอีกใบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะบอกคำใบ้ต่อไปว่าเขาจะหันไปทางเหนือมุ่งหน้าไปแถวแถวหมู่บ้านฮิจินะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แล้วเขาบอกว่าจากหน้าผาสูงชันของหมู่บ้าน บางทีอาจจะเห็นกิจกรรมโจรสลัดในทะเลตะวันตกเฉียงเหนือได้ชัดเจน ซึ่งคำใบ้ของเขาก็คือเขาจะขึ้นมาทางเหนือมาตรงหมู่บ้านฮิจิตรงนี้นะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาจะอยู่ตรงหน้าผาของหมู่บ้านฮิจิก็คือโซนนี้ เราก็ไปสำรวจบริเวณนี้นะครับผม นี่นะครับ เมื่อมาถึงบริเวณนี้มันก็มีแคมป์เหมือนเดิมนะครับ เราก็สำรวจหาบันทึกต่อนะครับ ซึ่งบันทึกเนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ข้อความที่สูญหายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งคำใบ้ในข้อความนี้นะครับ มันจะบอกว่าทะเลทางทิศตะวันตกบนเกาะเล็กมีแสงระยิบระยับบางทีมันจะเป็นของที่ลักขโมยมานะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดแมปขึ้นมาเช็คเหมือนเดิมนะครับ เหนือใต้ออกตกนะครับ ตะวันตกก็คือทางนี้ แล้วก็ทางทะเลตรงนี้นะครับ ก็ให้เราหันหน้าไปทางทิศทะเลตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หันหน้ามาทางทิศตะวันตก เราก็จะเห็นเกาะเล็กๆตรงนั้นนะครับ ผมตรงนี้นะ ซึ่งตามคำใบ้ในบันทึกมันบอกว่าเกาะเล็กนะครับ ผมทางทิศตะวันตกก็คือน่าจะเป็นเกาะนี้นะครับ เราก็บินไปตรงเกาะนั้นเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ มันก็จะมีกล่องทอง luxury นะครับผมโผล่มาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีข้อความสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจว่าว่ายน้ำถึงหรือเปล่า มันก็จะมีเรืออยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็กระโดดมาแล้วก็เรียกเรือขับมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมก็เปิดกล่องเลยนะครับผม ก็นำมาฝากกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับ quest ที่ผมได้ไปเจอมานะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับผม